สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา แม่มื้อนี้ทำไมเฮ็ดหยัง
มาลำถวายปู่ถวายเสียงจ้าเจ้าปู่หมื่น
พ่อปู่หมื่น
พอเชียงงาม
ถึงแล้วนะคะ นี่มื้อนี้ก็จะมาตรีมแดง เพราะว่า หลวงปู่เพิ่นมักแดง
เอาลง
เออ แม่ใส่หอดถุงนอกโอ้ย
เอาแม่บ่เอาเกิบเหรอ
โอ้ย
เอาได้เอาเกิบมาบ่เนี่ย
เอา
ปิดประตูนี่
อันนี้ต่อคลิปเลยแต่
ขี่ม้ากวางมันนะ ขี่ม้ากวางมันก็เป็นแต่แซ่บ
เอียพ่อปุ้ย นั่นกองนั่นพี่น้องแล้วว่าเป็นตาแสบพะนะ
แต่เข้มดีเว้ยว้ายังวะ
นี่นะคะ ถึงแล้วนี่ไง หอยาปูมืน
หมอปูที่บ้านเป็น
ฮะ ได้
เคารพนับถือ
โอ้ยเป็นแต่มีงูเป็นย่าน
นี่ไงคือ
ยาบนบานสารกล่าว
สัญลักษณ์ของ ยาปูมืน
ไปใส่ลายเคียงเสียงท้ายใส่ข้อเลยบ่
ยังมา นี่เด็กเคียงเสียงไปเดี๋ยวจะไปบ้าน
แค่สองตอนแล้วเด้อ
เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวไว้สักหนึ่งค่ะต่อ
ได้ลองกับหนูบ่ ร้องเพลงเดียวกันไหม
ร้องด้วยกัน
ลองไผลองมันเลยลูก
ร้องคนละเพลงสองเพลงก็ว่ากัน
โอเคค่ะ
สองเพลงมันเห็นยายที่จะบอกกัน
เด้คุณแม่ก็
อันนี้คุณย้ายกลับมาพาเห็ด เนี่ย
ลูกร้องแม่ฟ้อน
แม่ฟ้อนลูกร้อง
แม่
แม่ก็ร้องน้ำจะเพลงนึง
ลูกร้องแม่ฟ้อน
แม่ร้องลูกฟ้อน
แม่ร้องลูกฟ้อนเออ
ระวังด้วย
เดี๋ยวทำได้ไหม
ท่าหน้าปกไหม แม่มากับหนู
ถึงเมื่อไหร่คนกัน
ไปบาย
คนที่ลุก
ที่มาร่ำถวายเสียง ขอให้เสียงเด้อปู่ก็ได้
ทำที่กันออกทำได้ โอ้ยดังดังดี
Bluetooth mode.
ไป
ค่ะ
คือเปิดไว้แท้ ไม่เคยติดต่อนะคะ
หาเงินหาทองก็ให้ร่ำให้รวยให้เฮงๆปังๆ สาธุ
คนหัก
ก็ได้
พร้อม มีคลิปหลายๆเด้อปูลงถึงเทียบหมด
ขอเอาเด้อ สิใส่ก็ได้ขอเพิ่นเอาลูก
อุปสรรคอย่างเด้อต่อไปให้มีแต่ ถูกแต่ใส่ ถูกแรงเขาเฮ็ดหยังก็ให้งามให้คล่อง ให้คนฮักคนหอม ขอเอาลูกหลาน
คนหอมให้คนมัก ให้คนแพง
โชคดีก็ได้มาลำถวายเสียง
ผู้ใดมันบ่หวังดีก็ให้มันมาหวังดี
ไม่คงมีเสียง ปล่อยพลังบุญ
Test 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 test
อ๋อคือเสียงดัง
เสียงดังวะ ดังวะ
หนูขอพบรักได้ไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
อืม
เอา ถือเอาพูละอัน
เขาปุยหนูพบรัก
มันมีคาราโอเกะไหม
นี่ค่ะ
ไอ้ลาร้องหามันกัน มาลองข้างใต้พี่ว่าแม่
พบรักที่หัวลำโพงคาราโอเกะ
มาลองมาฟันข้างใต้ไหม
ไปลองตั้งแต่
เอาอย่าง
ปะ
หัวลำโพงคาราโอเกะ
ย้ายแล้วมาแล้ว
พ่อปุ้ย
ตาก็บ่ได้เอาออกตัวนี้
แม่มาแม่ พูดแม่ไปทางนาก็ได้
ไปข้างหน้า
โอ้ยชายจากส่วนใหญ่สารพันโพอยู่ที่หัวลำโพงน้องหูจักฮักที่สถานีรถหลวงฟังโมสังลาโอกาสหน้ามาพบกับไม้สาวน้องไม้สัญญาพี่จะเท่านั้นพบกันกลางวันแสกพบกันกลางวันแสกพบครั้งแรกอยู่ที่หัวลำโพงจากไกลหัวใจมั่นคงมันจะมาเสริมส่งรักคงไม่จางทั้งสองเส้นเป็นคือสองหักย้ำรถจักรและลงใจน้องลงลอยรถไฟคอยเคลื่อนใจใช้เขาเพื่อมีสองเฮาใจเขาเพียงหูภูเขาตอนสีเขียวเขาซ่อนนอนซ่อนนักพีแก่ชายเอ้ยชายผู้มีรักยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใส รถไฟวิ่งไปบรรจงรถไฟวิ่งไปบรรจงสองเรานัดพบอยู่ที่หัวลำโพงรถย้ายสายใจเชื่อมโยงสาวลำทั้งโค้งเล่าสู่น้องไทยสายมุนเชื่อมน้ำชีและตรงต้นแม่คงท่าน้ำทะเลลำเลียหลวงหักน้องลวงไหลลวงลงโค้งมาบรรจบอุบลหนักคนคืออายสายมุนคงอยู่บนคงเจียมคือสียามจริงที่ชายเอ้ยสาวลำชีเพิ่นสิ่งมาลืมน้องแม่โคงอยู่กุ้งบุงแคนแฟนไทยอยู่กุ้งบุงแคนแฟนไทยน้องยันเคียงใกล้สองแก้มจุ่มหูงานแต่หนุ่มลำน้ำมูลงานแต่หนุ่มลำน้ำมูลพี่ไปเบิ่งทุนทูลสาวลำน้ำชีมีแฟนตอนอย่าลืมหาดดอนสัญญาทายาต่อมันมาสะเอือนพี่สองสองทางฝ่าห้องปังฟังฟังแดงจันทร์มันคือเสียงใจควรโดดมาหาน้องสองเอ้ยสองสองเอ้ยสองสองเพิ่มภาพจากที่หัวลำโพงมาโลกอึกงานลงไปกายอะไรคือโบราณสังควงรถแอนรวมสายลักสายล่างแยกกันไปคนทางห่างก่อนคนกังน้ำมุดพองของเอ้ยน้ำแดงหัวใจชายอย่าแรงคือมุ่นแห่งฟังแถว สำเนียงเสียงหูรถแววสำเนียงเสียงหูรถแววสำเนียงเสียงหูรถแววแต่จากกันแล้วนุ่มลำน้ำมูลแม่คงสั่งลานุ่นหนุ่มเมืองดอกคูณอย่าลืมสิ้นสัญญาอาเล่นจองสองมือไม่บายชายก็บอกพนาลางทางเมินหูเลือดเอิญห้องสุดท้ายนี่ก็ยังมีธงเขียวโบกลาน้ำไทย ฉันงองน้องไข่ทะเรือย่ามมาเมื่อหอดบ้านก็ลืมลำโพงเสียงบุญกองละห้องสังเงียนงงเสียงบุญกองละห้องสังเงียนงงอย่าลืมหัวลำโพงหักเข้าเด้ออายหักเข้าโอ้ยเด้ออาย
ไปต่อเลย เพลงต่อ ถือใจปูบ่เนาะ
สาวติ๋มยิ้มเมื่อวานเหรอสาวติ๋มยิ้มเมื่อวานคาราโอเกะ
มาซับไปบัดนี้อีหลับ
ไม่ใช่ละ
สาวติ๋มพิมพวรรณคาราโอเกะ
เท่มาก
ไอ้ละหาให้แม่นะ สวัสดีคุณยายนะลูก ยาย
คุณยายสวัสดีค่ะ
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่ทำนองนี้อยู่บ่ แม่ทำนองนี้อยู่บ่ ไหนแม่ลอง สาวติ๋มพิมพ์มีอย่างนี้ เอาหาดิสาวติ๋มยิ้มหวานหรือยิ้มไม่หวานนะ
สาวกินยิ้มบ่หวาน
เอามันคือเป็นยิ้มหวาน
ก็นี่แหละค่ะอันนี้
ใช่ไหม
มันมีกันมันบ่
บ่แม่น
แม่นค่ะถ้าเบิ่ง เห็นหน้า อย่าทำตามันตา
เดี๋ยวมันบ่แม่นทำนองแล้ว
มันบ่แม่นทำนองแล้ว
เอาหาเอาของเจ้าของสิจำได้
เด็กคาราโอเกะ
เอาพิมพ์มา
ทำสีผมมาสวยเป๊ะ
หนูว่า
แต่จะอยู่ได้นานแค่ไหนกันนะ
คนไทย
ให้เทรสเม่
เนี่ย เออ แม่นบ่
พอ ตาเหลียวเห็นหน้า อย่าทำตาบ้านเสีย